ยังอยู่กับร้าน Shabu หม้อเดี่ยวนะครับ อันนี้เปิดใหม่ที่โครงการเดอะ PARC Bangna นะครับ กับร้าน Shabu Shizen ร้านนี้มีน้ำซุปให้เลือกถึง 5 แบบด้วยกันนะครับ ร้านเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีโต๊ะให้นั่งเยอะ อันนี้เครื่องเคียงผักดองในเซตนะครับ ผักดองเขียวๆค่อนข้างอร่อย ส่วนอันนี้เป็นชุดผักแล้วก็ข้าวสวยนะครับ แฟนผมเลือกเป็น Shizen ซุปนะครับ น่าจะเป็นซุปของทางร้านเขานะ ส่วนวันนี้ผมเลือกเป็นสุกี้ยากิซุปนะครับ เขาก็จะให้ไข่ดิบมาด้วย ไว้ให้เราจิ้มกินกับเนื้อ ถาดนี้ของแฟนผมนะครับ จะเป็นเนื้อ striploin A3 นะครับ ก็ค่อนข้างนุ่มแล้วก็รสชาติเนื้อเข้มข้น ส่วนของผมจะเป็น chuck roll เนื้อ A5 นะครับ A5 นี้ก็นุ่มละลายอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมชอบตัว A3 มากกว่าเพราะกลิ่นเนื้อชัดกว่า ร้านนี้ก็ค่อนข้างมีเนื้อให้สั่งหลายส่วนหลายแบบเลยนะครับผมก็ลองมาดูเมนูกันได้นะครับ มีซีฟู้ดด้วย มีพวกปลาหอยต่างๆ และเมนู add-on อื่นๆให้สั่งนะครับ อันนี้ก็ปิดท้ายด้วยเนื้อใบพายนะครับ สั่งแบบ à la carte มาลองชิมนะครับ ก็อร่อยเข้มข้นถูกใจ ปิดท้ายด้วยไอศครีมที่มีในเซตนะครับ สาย Shabu ก็ลองแวะมาชิมกันได้